วันนี้ที่บริเวณบ้านเลขที่ 46 บ้านแสง หมู่ที่ 1 อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานอนุกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่นางสาวคูณพรหมรินอายุ 62 ปี เจ้าของบ้านเลขที่ดังกล่าว ประสบเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2567 บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลัง การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วย